ถ้าเมาแล้วขับเคลมประกันรถยนต์ได้ไหมแบ่งเป็นสองเรื่องนะคะก็คือเรื่องของพรบประกันภาคบังคับและก็ประกันภาคสมัครใจชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม สองบวกสามบวกอันนั้นเป็นภาคสมัครใจทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าสองเรื่องเนี้ยเมาแล้วขับจะคุ้มครองไหมถ้า กรณีประกันภาคบังคับพรบจะคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ คันที่ทำพรบทั้งผู้เอาประกันเองและคู่กรณีจะรับผิดชอบค่าเสียหายเบื้องต้นให้โดยไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดค่ารักษาพยาบาล สามหมื่น ค่า เสียชีวิตจ่ายให้ สามหมื่นห้าพัน บาทอันนี้ไม่ต้องรอพิสูจน์พิสูจน์ถูกผิดนะคะจ่ายให้ได้เลยส่วนประกันภาคสมัครใจต้องมาตรวจว่าปริมาณแอลกอฮอล์ เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าถ้าเกินจากห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย บริษัทประกันจะไม่ซ่อมให้รถ ที่เอาประกันนะคะแต่จะรับผิดชอบในค่ารักษาพยาบาลให้แต่ไม่ซ่อมรถให้และจะรับผิดชอบให้กับคู่กรณีประกันรถยนต์สองบวก ซ่อมเรา คุ้มครองสูญหายไฟไหม้ทุนหนึ่งแสน ปีละ ห้าพันห้าร้อย บาทซ่อมเขาหนึ่งล้านประกันตัวผู้ขับขี่ สามแสนคุ้มครองชีวิตคนละห้าแสน ประกันสามบวก ซ่อมเราหนึ่งแสนซ่อมเขาหนึ่งล้านคุ้มครองประกันตัวผู้ขับขี่สามแสน เบี้ยปีละ สี่พันแปดร้อย บาทประกันชั้นสามพิเศษ ไม่ซ่อมเราแต่ซ่อมเขาหนึ่งล้าน ประกันตัวผู้ขับขี่สามแสนชำระเบี้ยปีละ สองพันหกร้อย บาทและชั้นสามประหยัดสุด ปีละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทซ่อมเขาหนึ่งล้าน ไม่ซ่อมเราประกันตัวผู้ขับขี่สามแสน ก็เลือกตามงบที่สบายกระเป๋านะคะถ้าจะทำประกันพรบ ทักแชทมาหาครูอ้อมได้ค่ะด้วยความห่วงใยครูอ้อมสุภัสสร